ครับสำหรับ masculine ผู้หยิ่งทรนงนะฮะอันนี้เป็นคำที่ผมจงใจใช้เรียก masculine เลย นะฮะธรรมชาติของผู้ที่ถือพลังงาน masculine เนี่ย ก็จะมีความหยิ่งทรนงมากนะฮะแล้วก็เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองนะฮะมักจะตัดสินใจสิ่งต่างๆในชีวิตด้วยตรรกะและเหตุผล มากกว่าที่จะใช้ intuition หรืออารมณ์ อันนี้เป็นพื้นฐานเลยแล้วคนที่เป็น masculine เนี่ยจะมีพลังแห่งการปกป้องที่สูง นะฮะแล้วก็ ไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบได้ง่ายๆนะครับผมเรามาดูกันว่า masculine ที่หรือคนที่ถือพลังงานหยางที่ดีเนี่ยจะมีสภาวะที่มีความมั่นคงมีความกล้าหาญมั่นใจในตัวเองนะฮะกล้าตัดสินใจกล้าลงมือทำนะสามารถจัดการกับความท้าทายได้ ธรรมชาติของ masculine นี้จะเป็นมีภาวะที่เป็นผู้นำ นะฮะแล้วก็มีภาวะที่ควบคุมบงการผู้อื่น ชี้นำผู้อื่นได้นะฮะแล้วก็ มีความมุ่งมั่นในเป้าหมายนะฮะมีความชัดเจน ตัดสินใจด้วยเหตุและผลนะฮะมีความเด็ดขาด พลังแห่งการปกป้องของ masculine เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้อง feminine เลยนะฮะ แต่ทีนี้ สภาวะที่ไม่ดีของพลังงานหยางหรือพลังงาน masculine ที่ไม่ดีเนี่ย จะกลายเป็นคนก้าวร้าวนะฮะควบคุมบงการคนอื่นมากเกินไปมีแนวโน้มที่จะใช้อำนาจนะฮะขาดความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น masculine ที่ไม่ดีนี้ บางทีเขาเรียก no สน no care คนอื่นคิดยังไงเขาไม่สนใจนะฮะ คนอื่นคิดเรื่องของคนอื่นคนอื่นเศร้าเรื่องของคนอื่นไม่เกี่ยวกับฉันนะฮะแล้วก็ใช้อารมณ์ใช้ความโกรธในการจัดการปัญหามีความดื้อรั้นแล้วก็แข็งกระด้างไม่ค่อยยอมรับฟังความคิดเห็นของใครยึดมั่นถือมั่นในความคิดเห็นของตัวเองนะฮะ ขาดความยืดหยุ่นในสถานการณ์ต่างๆสำคัญอีกอันนึงนะฮะสำหรับผู้ที่มีถือพลังงาน masculine เนี่ยมักจะเป็นคนที่ปิดกั้นความรู้สึกของตัวเองนะฮะไม่ยอมให้ใครรู้ว่ารู้สึกยังไงนะฮะหรือบางทีก็อาจจะแสดงออกถึงความรู้สึกไม่เป็นก็ได้นะฮะมีแนวโน้มที่จะเก็บกดอารมณ์ของตัวเองเอาไว้นะฮะแล้วก็ ไม่ค่อยใส่ใจความรู้สึกของคนอื่น นะครับผมหมกมุ่นกับการทำงานหรือเป้าหมายของตัวเองจนอยู่ในสภาวะที่มีความเครียดสะสมได้นะฮะเพราะว่าอะไรเพราะยึดติดนะฮะ คนที่ถือพลังงาน masculine สูงๆเนี่ยมีความยึดมั่นถือมั่นมากๆนะฮะ ฉันตัดสินใจอะไรแบบนี้ไปแล้วเนี่ยมันฉันคิดว่ามันเป็นแบบมันจะต้องเป็นแบบนี้ นะครับผมนะ สำหรับธรรมชาติของ masculine เนี่ยก็ พอ มีความเขาเรียกอะไรอะมีความกลัว ที่จะควบคุมอารมณ์ความรู้สึกตัวเองไม่ได้พอเป็นเคสของ twinflame ปุ๊บเนี่ย ด้วยภาวะที่ต้องการการควบคุมเนี่ยพอควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ก็จะอยู่ในสภาวะที่วิ่งหนีก่อนนะฮะก่อนที่จะตื่นรู้นะครับผม ข้อดีของ masculine เนี่ยฮะ นอกจากเรื่องของ ความที่ว่าเป็นพลังแห่งการปกป้องแล้วเนี่ยเขายังมีพลังแห่ง การโฟกัสที่สูงมากนะครับผมถ้าเกิด masculine กับ feminine เนี่ยมานั่งสมาธิกันเนี่ยฮะ เบื้องต้นเนี่ย feminine จะสามารถที่จะ ไปได้ดีกว่าเนื่องจากว่าเป็นพลังงานที่ใช้ intuition masculine นี้จะตื่นรู้ช้าจะไม่ค่อยเชื่ออะไรง่ายๆนะฮะเขาจะยึดตรรกะและเหตุผลยึดทางโลก 3D นี้เยอะมากเลยนะฮะ แต่ทีนี้ ถ้าเกิด masculine เริ่มที่จะตื่นแล้วก็นั่งสมาธิแล้วเนี่ย พลังแห่งการโฟกัสเขาจะสูงกว่า feminine นะสามารถที่จะเข้าสู่สมาธิได้ลึกกว่า feminine นะฮะการสร้างสมดุลพลังงานของ masculine ผู้หยิ่งทรนงเนี่ย ก็แน่นอนครับผมก็จะต้อง เริ่มที่จะต้องเรียนรู้คำว่ารักไร้เงื่อนไข นะฮะเพราะว่า masculine เนี่ยจะรักใครจะแสดงออกอะไรเนี่ยเขามีเงื่อนไขของเขานะฮะ คุณต้องคุยก่อนคุณต้องอยู่บนเงื่อนไขนี้ จะต้องเป็นแบบนี้ จะต้องมีบุคลิกอย่างนี้นะฮะ masculine สูงสูงถ้าสูงมากๆเนี่ยฮะ เรียกเห็นแก่ตัวเลยนะครับผม เรียกเห็นแก่ตัวเลยนะฮะเพราะนั้น เขาเองเนี่ยเขาต้องยึดความคิดของเขาเป็นที่ตั้ง นะแล้วถ้าสูงมากเกินไปแล้วในคนคนเดียวกันเนี่ยพลังงาน feminine ถูกทำลายด้วยเนี่ย แล้วพลังงาน masculine สูงขั้นสุดเนี่ย เขาจะเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่าเป็น narcissist ได้คือกลายเป็นหลงตัวเองไปเลยนะสำหรับผู้ที่ถือพลังงาน masculine สูงเกินไปแล้วก็พลังงาน feminine ยังถูกทำลายอีกการสร้างสภาวะสมดุลเนี่ยคุณจะต้องเข้าสู่สภาวะของการรักไร้เงื่อนไข เป็น keyword สำหรับ masculine คุณจะต้องเรียนรู้ที่จะอ่อนโยนแล้วก็เมตตาผู้อื่นต้องเห็นอกเห็นใจผู้อื่นไม่ใช่ว่าเราทำอะไรแล้วเนี่ย สิ่งที่เราทำไปไปกระทบจิตใจผู้อื่นเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่นะฮะ มันส่งผลกระทบแล้วมันเป็นกรรมสำหรับ masculine นะฮะ ตรงนี้เองเนี่ย masculine สามารถที่จะถ้าเป็นผู้ที่ถือพลังงาน masculine เป็นผู้หญิงเนี่ยคุณสามารถที่จะใช้โลก 3D เข้าช่วยได้คือสามารถแต่งตัวสวยๆเมื่อคุณแต่งตัวสวยๆแต่งหน้าทาปากกิริยาอ่อนช้อยเนี่ยมันจะช่วยดึงจิตใจภายในเราให้มีความอ่อนโยนขึ้น นะครับผมแล้วก็สำหรับผู้ที่ ต้องเข้าจะทำเข้าสู่สภาวะสมดุลของ masculine เนี่ย ถ้าในฝั่งผู้ชายก็ต้องเรียนรู้ที่ จะรัก คนอื่นเมตตาคนอื่นไม่ยึดมั่นถือมั่นต้องทำให้ได้นะครับผมตรงนี้ฮะเพราะว่าถ้าเกิดพลังงานหยางเยอะเกินไปเนี่ย ไม่ค่อยดีโดยมากสังคมเรามีปัญหาตรงพลังงานหยางเนี่ยฮะที่เยอะเกินไปเนี่ยพออีโก้อัตตากันเยอะๆเนี่ยก็ไปตีรันฟันแทงกันฆ่ากันทำสงครามกันนี่ฮะสภาวะของพลังงานหยางที่เยอะเกินไป นะครับผมก็ หวังว่าคำว่ารักไร้เงื่อนไขเนี่ย ก็อยากจะมอบให้กับ ผู้ที่เป็น ถือพลังงาน masculine ทุกคน เพราะว่าโลกเราจะดีไม่ดีเนี่ยจะสงบสุขหรือไม่สงบสุขได้เนี่ยขึ้นอยู่กับผู้ที่ถือพลังงาน masculine เพราะเขาเป็นพลังงานของผู้สร้าง นะฮะ masculine พลังงาน masculine เนี่ยสามารถสร้างโลกได้ทั้งใบเลยนะครับผมสิ่งต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นมาจากพลังงานหยางทั้งนั้นแต่เขาไม่รู้ที่ว่าเขาจะรัก เขาไม่เรียนรู้ที่เขาจะรักไร้เงื่อนไขเขาไม่เรียนรู้ที่เขาจะเมตตา นะฮะ masculine เนี่ย จะต้องเรียนรู้ที่จะ เมตตาคนอื่น เห็นอกเห็นใจผู้อื่นอ่อนโยนนะฮะมีน้ำใจแล้วธรรมชาติของ masculine อันนึงเขามีการปกป้องพลังงานที่สูงมากเลยนะครับถ้าเป็นห้องห้องหนึ่งเนี่ย เป็นห้องจิตห้องใจของคนที่ถือพลังงาน masculine เนี่ยไม่ใช่ว่าใครจะเข้าไปได้ง่ายๆนะเขาไม่ให้ใครเข้าไปในพื้นที่ของเขาได้ง่ายๆนะครับผม แล้วถ้าเกิดเขารู้สึกไม่ปลอดภัยปุ๊บเนี่ยเขาจะนิ่ง เงียบแล้วก็หายไป นะฮะอันนี้คือธรรมชาติของ masculine เลยครับผม บางทีเขากลัว ว่าเกิดสถานการณ์ที่เขาควบคุมไม่ได้แล้วเนี่ย เขาจะหยุดทุกอย่างแล้วก็หายไปนะเป็นอย่างที่เรียนนะถ้าจะเป็น twinflame ก็อยู่ในสภาวะที่วิ่งหนีสำหรับคนทั่วๆไปเนี่ย ถ้า masculine เยอะก็ไม่ดีนะฮะบางทีไปก่อเรื่องก่อราวอะไรกันเยอะแยะเลยนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ที่ถือพลังงาน masculine ทุกท่านนะฮะที่จะเรียนรู้ที่จะปรับสมดุลพลังงานให้ดีขึ้นแล้ว จิตใจ สภาวะจิตใจของท่านเนี่ยก็สามารถที่จะ shift ขึ้นได้ครับผมวันนี้ก็ประมาณเท่านี้ครับขอบคุณครับ